จากผลสำรวจที่จัดทำโดย Sapien Lab กองทุนประสาทวิทยาศาสตร์ระบุค่ะว่าสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะคะ กลายเป็นชาติที่ไร้ความสุขมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยพบค่ะว่าสุขภาพจิตของชาวสหราชอาณาจักรดำดิ่งนับตั้งแต่วิกฤตโรคระบาดใหญ่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และยังไม่พบเห็นสัญญาณการฟื้นตัวเลยด้วยค่ะ
YWORLD.
รายงานประจำปีนะคะ สถานะทางจิตของโลก Mental State of the World ของ Sapien Labs ซึ่งปีนี้จัดทำเป็นปีที่ 4 ได้ทำการประเมินสุขภาวะทางจิต Mental Well-being ของผู้เข้าร่วมทางอินเทอร์เน็ต 419,175 คนจาก 71 ประเทศ ซึ่งผลลัพธ์นะคะได้ให้ภาพอันมัวหมองของโลกที่พูดภาษาอังกฤษโดยใน 71 ประเทศค่ะ บรรดาชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ Anglophone นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรไอร์แลนด์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ อยู่ในลำดับล่างๆ โดยเฉพาะพลเมืองสหราชอาณาจักรที่มีความสุขมากกว่าประชาชนชาวอุซเบกิสถานเท่านั้นค่ะ ผลสำรวจนะคะจัดให้สหราชอาณาจักรตามหลังเยเมน 8 อันดับ และตามหลังยูเครนถึง 12 อันดับ ในแง่ของสุขภาพจิตโดยรวมของประชาชน โดยประชาชนชาวสหราชอาณาจักรราว 36% นะคะ บอกกับ Sapien Labs ค่ะว่า พวกเขาทั้งเป็นทุกข์และกำลังประสบปัญหา ลดลงเพียงแค่ 0.7% จากปีที่แล้ว ครั้งที่พวกเขารั้งที่สุดท้ายในการจัดอันดับค่ะ เพื่อสรุปถึงสุขภาพจิตโดยรวมของประชาชนในแต่ละชาตินะคะ กองทุนแห่งนี้ค่ะ ได้ถามคำถามแต่ละคน 47 คำถามเกี่ยวกับอารมณ์และทัศนะของพวกเขา อัตตมโนทัศน์ด้านสังคมหรือ Social Self นะคะ แรงผลักดันและแรงจูงใจ การปรับตัวและความยืดหยุ่น เช่นเดียวกับอื่นๆ แม้ Sapien Labs นะคะ จะกำหนดคำตอบของคำถามเหล่านี้เป็นลักษณะคำตอบแบบอัตนัย แต่รายงานต่างๆนะคะ ได้ผลสรุปออกมาคล้ายๆกันค่ะ ท่ามกลางมาตรฐานการดำรงชีพที่ตกต่ำสุดเป็นประวัติการณ์สำนักงานสถิติแห่งชาติสหราชอาณาจักรนะคะ ได้เผยแพร่รายงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะ พบนะคะว่าชาวสหราชอาณาจักรมีความสุข และความพึงพอใจส่วนบุคคลลดลงในช่วงขวบปีสิ้นสุดเดือนมีนาคมปีก่อน และจากรายงานที่เผยแพร่ในนิตยสารทางการแพทย์ The Lancet เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พบว่าประชาชน 1.8 ล้านคน ปัจจุบันกำลังรอเข้ารับการรักษาด้านสุขภาพจิตอยู่ค่ะ ทั้งนี้นะคะ Sapien Labs ค่ะ ระบุว่าระดับความผาสุกทางจิตของโลกที่พูดภาษาอังกฤษดำดิ่งลง ระหว่างการแพร่ระบาดของโรคระบาดใหญ่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และภาวะตกต่ำนี้นะคะ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่พบเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ รายงานพบค่ะว่าความผาสุกทางจิตใจลดต่ำลงในประเทศต่างๆ โดยวัดที่ 1. รับประทานอาหารแปรรูปโดยทั่วไป 2. เด็กๆมีสมาร์ทโฟนตั้งแต่อายุยังน้อย และ 3 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวเหินห่างค่ะ ซึ่งประเทศต่างๆ ที่พูดภาษาอังกฤษทำคะแนนได้ค่อนข้างน้อยจากมาตรวัดทั้ง 3 ข้อนี้ค่ะ ส่วนประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกตามการระบุของ Sapien Labs พบว่าสาธารณรัฐโดมินิกันนะคะ รั้งอันดับสูงสุด อันดับ 2 เป็นของศรีลังกา และแทนซาเนียนะคะ ตามมาเป็นอันดับ 3 โดยทุกประเทศที่ติดอันดับ top 10 มาจากแอฟริกา เอเชีย หรือไม่ก็ละตินอเมริกาค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะข้อบ่งชี้ที่ว่าประเทศไหนจะมีความสุขมาก หรือมีความผาสุกทางจิตใจสูง อาจจะไม่เชื่อมโยงกับความมั่งคั่ง หรือประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจสูงส่งอีกต่อไป แม้แต่ก่อนนะคะ เราจะเชื่อกันค่ะว่าตัวแปรเหล่านี้สำคัญก็ตามค่ะ
YWORLD.